ฉู่เฟิง เอามหาศาตาวุธระดับชั้นราชันออกมาซะ ในวันนี้ข้าจะเอามหาศาตาวุธระดับชั้นราชันของข้ากลับคืนมาจากมือของเจ้าเอง เฮ้อ ด้วยกำลังของเจ้าตอนนี้ยังไม่ควรค่าให้ข้าใช้มหาศาตาวุธระดับชั้นราชันหรอกนะ จงออกมาเกาะสายฟ้า เจ้าเลิกหลบหนีได้แล้ว บัดซบเจ้าสวัสดนี่ ทักษะมัดไตต้องห้าม คมกระบี่สังหาร ย่า เจ้าเดรัจฉานจงตายซะเถอะ ฮ่าฮ่า เจ้าสวัสดฉูเฟิงตายลงสักทีนะ พยัคฆ์พิฆาต ฮ่า ระดับพลังของพวกเขาแตกต่างกันอย่างมาก ฉูเฟิงนั้นอยู่เหนือกว่ามู่หลงเซี่ยมากเลย นี่เจ้าดูนั่นสิ มู่หลงเซี่ยไม่ใช่คู่ต่อสู้ของฉูเฟิงจริงๆนะ วิชามารของเขาก็เริ่มละลายหายไปแล้ว นี่เขาว่าถึงคราวที่จะต้องสอนบทเรียนให้กับมู่หลงเซี่ยแล้ว เจ้าพวกสวะ ข้าไม่ได้เชื้อเชิญพวกเจ้าให้มาดูหมิ่นเหยียดหยามข้าแห่งหมู่เกาะสังหารอมตะนะ ไปตายซะ ช่วยข้าด้วย ช่วยข้าด้วย สมาชิกหมู่เกาะสังหารอมตะ ฆ่าพวกนอกสำนัก ผู้ไร้สำนึกให้หมดสิ้นซะ อย่าปล่อยให้พวกมันมีชีวิตรอดไปได้ ขอรับ หมู่เกาะสังหารอมตะอันดีงามในที่สุดก็เปิดเผยธาตุแท้ออกมาแล้ว นี่หรอคือวิธีการในการปราบปรามมันร้ายของพวกเจ้า แห ใครกัน จะเจ้าคือชิวสุยฝูเยี่ยนงั้นเหรอ ว่ายังไงนะธิดาผู้เลยโฉมอันดับหนึ่งแห่งดินแดนทะเลตะวันออกอย่างนั้นเหรอ เฮ้ ไม่ใช่ว่าคนของวิหารปาดผ่านสวรรค์โยกย้ายไปยังดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งการฝึกยุทธกันหมดแล้วหรอกเหรอ?